สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนอีกครั้งในช่วงรู้รอบด้านพลังงานไทยกับปตทค่ะ ช่วงที่ให้ทั้งสาระและประโยชน์มากมาย
ค่ะไมค์ไมค์รู้ไหมคะว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยพลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยลดน้อยลงไปทุกที จึงทำให้มีการค้นคว้าและสร้างพลังงานทดแทนขึ้นมา เพื่อเป็นการลดภาระในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ
รู้สิคะพีทแล้วมายังรู้มาอีกว่าในปัจจุบันนี้พลังงานทดแทนเนี่ยค่อนข้างมีบทบาทอย่างมากในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาดและไม่สิ้นเปลืองด้วยค่ะ
อืมและในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปชมโครงการพลังงานทดแทนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ตามเราสองคนไปเลยค่ะ
สำหรับโครงการทางด้านพัฒนาพลังงานทดแทนนะครับตอนนี้เราก็ทำอยู่ สามสี่ โครงการนะครับเช่นโครงการแรกนะครับเป็นโครงการการเลี้ยงปลานะครับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งในฤดูหนาวเนี่ยนะครับปลามันจะไม่ทานอาหารนะครับถ้าเราไปเลี้ยงในโดมที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยครับมันจะโตมากกว่าปกตินะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็ทำไปกับทางกระทรวงพลังงานนะครับ โครงการถัดมาที่เราทำอยู่คือเรื่องของการปลูกพืชพลังงานนะครับเป็นหญ้าเนเปียในการมาพัฒนาเป็นพลังงานทดแทนนะครับเราทำเป็นลักษณะเป็นทำเป็นไบโอแก๊สแล้วเอาแก๊สมาอัดใส่ถังนะครับแล้วก็ใช้ในใช้ในยานยนต์ โครงการของการพัฒนาทางด้านชีวมวลนะครับเรามีพวก เตาชีวมวลต่างๆใช้สำหรับชุมชนนะครับมีการส่งเสริมให้กับทางเกษตรกรทางชุมชนที่ใช้งานอย่างข้างหลังของเรานี่ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งครับเรื่องของการสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งในระบบของวิทยาลัยเนี่ยนะครับเราก็จะมีสระเก็บน้ำตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำไปไว้บนแท้งนะครับแล้วจากนั้นก็จ่ายเข้าไปในในระบบนะครับอันนี้คือส่วนของการพัฒนาพลังงานทดแทน เรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทนแล้วก็การอนุรักษ์พลังงานนะครับเป็นวาระแห่งชาตินะครับถ้าเราทุกคนนะครับช่วยกันนะครับตอนนี้นะครับเราต้องนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศนะครับปีละมูลค่ามหาศาลนะครับถ้าเราช่วยกันพัฒนาทุกองค์กรทุกคนร่วมกันเราก็สามารถจะลดเงินตราที่เราต้องเสียให้กับต่างประเทศเอาเงินเหล่านี้มาพัฒนาประเทศไทยของเราได้นะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ของทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน และหันมาใช้พลังงานทดแทนกันค่ะ
ในสัปดาห์หน้านะคะ เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ส่วนจะมีสาระอะไรดีๆนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
วันนี้เราทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ